วันนี้ มาเดินป่านะคะ โห ตอนทางลงแบบนี้นะ ลื่นสุดๆเลย Walking on ice นี่เลย ก็เดินมาประมาณสิบกิโลนะ รอบสถานที่ ทีนี้ โหเหนื่อยเลยนะคะ จริงๆแล้ว การเดินที่ระมัดระวัง การลื่นของน้ำแข็งเนี่ยทำให้เราเหนื่อย เพราะว่า เราไม่ได้เดินแบบ เขาเรียกอะไรอะ รีแลกซ์นะคะ เพราะว่าเราจะกลัวลื่นนั่นเอง ทีนี้มันมีที่ออกกำลังกายกลางแจ้งนะคะทุกคน เพราะตอนนี้สถานที่ต่างๆก็จำกัดจำนวนคน ประมาณสิบคนต่อครั้ง ทีนี้เราก็มาออกกำลังกายกลางแจ้งกันเลย สามีของป้านี่ก็เริ่มแล้วนะคะ
Titta upp.